สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีมาดูแลผ้าทอ ที่เราสวมใส่อยู่นะคะ ของสวยๆงามๆที่เราซื้อมาตอนแรกสวยงามนะคะ แต่พอเวลาผ่านไป ก็จะเกิด ด้ายหลุดลุ่ย หรือว่า มีลายดอกที่ไม่คมชัด ซิ่นสวยๆราคาแพงๆเราจึงต้องมีวิธีการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง นะคะ ถ้าคนรักการสวมใส่ก็ย่อมมีวิธีการดูแล ซิ่นของเราเองนะคะ เพื่อไม่ให้มี รอยตำหนิหรือด้ายหลุดลุ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลกันอย่างถูกต้องนะคะ สำหรับคนที่ชอบ นุ่งซิ่น แต่ไม่รู้จักวิธีการดูแลรักษานะคะ จริงๆแล้วผ้าทอทุกชนิด ถ้าเราซักมือได้เราควรซักนะคะ ซักแล้วก็ผึ่งเก็บไว้ในร่มนะคะ ตากไว้ในร่มเพื่อรักษาสีผ้า และการที่เราสวมใส่ซิ่นที่มีราคาแพงเป็นงานมือทุกชนิดนะคะ แนะนำว่า ถ้าเราจะใส่เฉพาะไปสวมใส่ไปในงานพิธีแค่ไม่กี่ชั่วโมง เราอาจจะเอากลับมาผึ่งเพื่อจะให้ กลิ่นหรือคราบไคลเหงื่ออะไรที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เราก็เอามาผึ่งเพื่อให้มันแห้งแล้วก็ไม่ต้องซักเก็บไว้ดูแลต่อไปนะคะ คนสมัยโบราณนิยมทำประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีกันนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาดูแลผ้าหมักโคลนกันนะคะ ผ้าหมักโคลนของเราเนี่ย อันนี้เป็นชิ้นนะคะ การดูแลผ้าหมักโคลนเพราะว่าผ้าหมักโคลนเนี่ยจะมีความนุ่ม จะมีลายยกดอกนะคะ จะมีลายยกดอก เขาเรียกว่าทอมือนะคะ พวกนี้นะคะ ลายยกดอกพวกนี้มันจะ มีความนูน ของเนื้อผ้าออกมา เป็นลายดอกออกมานะคะ เพราะฉะนั้น บางทีการใช้งานของ คนเรามันก็ย่อมมีบ้างที่มันจะมี ร่องรอยการหลุดลุ่ยนะคะ มันจะมีบ้างที่มี เส้นด้ายที่มันโผล่ออกมานะคะ นี่นะคะ บางทีปัญหาของการดูแลรักษาการเก็บรักษาของซิ่นหมักโคลนเพราะมันมีความนุ่มมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็การดูแลยากไหมไม่ยากนะคะ ถ้าเราคอยระวังเรื่องการไปนั่งในสิ่งที่มันจะต้องเกี่ยวดอกนะคะ เพราะว่าการที่ มี มีด้ายที่โผล่ออกมาเราจะทำยังไงคะ ทำอะไรก็ไม่ได้ตัดออกไปเดี๋ยวมันก็จะลุ่ยนะคะวิธีแก้อันนี้เราจำลองมาให้ดูนะคะว่าการมีเส้นด้ายที่โผล่ออกมาจากซิ่นเราเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะคะ ที่จริงอ่ะวิธีการแก้ไขไม่ยากเลยนะคะ อันนี้คือเส้นด้ายที่โผล่ออกมานะคะ อันนี้คือเส้นด้ายที่โผล่ออกมานะคะ ตรงนี้ดูกันง่ายๆสมมุตินะคะอันนี้เราจำลองว่ามีเส้นด้ายที่โผล่ออกมาเป็นลายจากลายดอกนะคะตรงนี้คือเส้นด้ายวิธีแก้ที่ดีก็คือการใช้เข็มโครเชต์นะคะหัวเล็กสักหน่อยนึงหัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นรูใหญ่นะคะหัวเล็กสักหน่อยนึงอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ เส้นด้ายที่ โผล่ออกมาจากผ้านะคะเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะวิธีแก้ของมันก็คือต้องพลิกกลับไปด้านในนะคะแล้วเอาเข็มโครเชต์นะคะแทงเข้าไปข้างบนนี่นะคะ แทงเข้าไปข้างบนนะคะแล้วดึงเส้นด้าย ดึงเส้นด้าย ดึงเส้นด้าย ที่มันโผล่ออกมานะคะพันหัวเข็มไว้นะคะพันหัวเข็มแล้วก็ดึงกลับลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ การดึงไปกลับข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆนะคะลองเหมือนเราถักผ้าแล้วเราดึงเส้นด้ายกลับไปนะคะ เส้นด้ายก็จะค่อยๆเราดึงลงไปนะคะเส้นด้ายก็จะค่อยๆเข้าไปจน ตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะมีสองสิ่ง คือ เราใช้เข็มโครเชต์หรือว่าเข็มเย็บผ้าก็ได้นะคะแต่เข็มโครเชต์เนี่ยจะสะดวกกว่านะคะเพราะว่าเข็มโครเชต์เนี่ยมีหัวนะคะให้เราแทงขึ้นบนผ้านี่ค่ะ ให้เราแทงขึ้นบนผ้าแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อดึงเส้นด้าย เพื่อเราดึงเส้นด้ายกลับลงไป ด้านในนะคะ การใช้เข็มโครเชต์แบบนี้นะคะ เราเอาไปข้างในผ้าด้านตะเข็บของผ้าแล้วใช้เข็มโครเชต์ทะลุออกมาอย่างนี้นะคะแล้วดึงเส้นด้าย ที่โผล่ม้วนหัวเข็มลงไปดึงกลับไปให้มันเป็นอยู่ด้านตะเข็บด้านในนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยู่ด้านนอกที่เป็น เส้นด้ายเป็นถั่วงอกเป็นด้ายอะไรที่มันโผล่อยู่ข้างนอก เราก็ดึงเข้าไปเป็นตะเข็บด้านในนะคะก็จะไม่เห็นร่องรอยที่เป็นเส้นด้ายนะคะง่ายๆค่ะ แม้กระทั่งเชิงตีนจก ไหมเป็นอะไรก็ช่างนะคะถ้ามันเป็นเส้นยาว เราก็พลิกเข้าไปด้านหลังนะคะ ใช้เข็มโครเชต์ดึงเข้าไปด้านในตะเข็บด้านในนะคะ ที่เราไม่โชว์นะคะ เสร็จแล้วถ้ามันเป็นเส้นยาว เราก็มาผูกปมมัดล็อกอยู่ด้านในได้นะคะ ด้านในของเนื้อผ้านะคะ อันนี้เราจำลองให้ดูนะคะว่าถ้ามันมีเพราะว่า เชิงตีนจกหรือเชิงอะไรที่มันเป็นยกดอกนูนออกมา มันมีโอกาสที่จะ มีร่องรอยที่ด้ายจะโผล่ออกมาด้านนอก เพราะฉะนั้นถ้าด้ายโผล่ออกมาด้านนอกแล้วเรามีวิธีแก้ก็โดยการใช้เข็มโครเชต์นะคะ เพื่อช่วยในการดึงด้ายด้านนอกเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ ง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ซิ่นที่บ้านหรือเชิงตีนจกที่บ้านมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ ถ้ามีปัญหาแบบนี้ลองใช้ดูนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ใช้เข็มโครเชต์นะคะ เข็มโครเชต์หัวเล็กก็ได้นะคะ โดยที่เราดึงโดยที่เราใช้ตะเข็บด้านในเราทะลุออกมาจากด้านนอกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นด้ายเข้าไปด้านใน เพื่อให้ตะเข็บมันอยู่ด้านในนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ซิ่น ที่ไม่มีรอยตำหนินะคะ เพราะว่าซิ่นบางผืนมันมีค่ามีราคา บางผืนนี่ก็เป็นเส้นไหม นะคะ ราคาแพงราคาสูง การเก็บรักษาของซิ่นราคาสูงเนี่ย บางทีอ่ะการใช้งานซึ่งเราไปใช้งานแบบ ไม่กี่ชั่วโมงมันไม่ได้เปื้อนอะไรนะคะ บางทีเราก็ต้องเอามาผึ่ง บางทีเขาก็ไม่ซักนะคะ เพราะว่าคนโบราณจะไม่ค่อยซักซิ่นที่มันเป็นงานฝีมือที่ว่า ใช้ฝีมือจริงๆเลยนะเขาจะเก็บความคมของเส้นด้ายไว้เพื่อเก็บรักษาความคมของเส้นด้ายแล้วก็ ดอกที่มันจะไม่หลุดลุ่ยนะคะ การเก็บรักษาที่ดีที่สุดก็คือ ถ้ามันไม่เปื้อนเรายังไม่ต้องซักก็ได้นะคะ เราผึ่งลมให้แห้ง หรือว่าเราใส่ซ้ำหลายๆครั้งแล้วเราถึงมาซัก จริงๆแล้วเขาไม่นิยมซักกันนะคะ คนโบราณหมายถึงว่าซิ่นที่มีราคาแพงนะคะ เป็น สิ่งที่อะไรล่ะ ใช้ทองใช้เงินใช้ไหมใช้อะไรที่เป็นแทนเส้นด้ายเข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ซักเลยนะคะ แล้วภาพ เขาเรียกว่า ลายดอกมันก็จะคมชัดแบบนี้ตลอดไปนะคะ การรักษานะคะไม่ต้องคิดว่ามันสกปรกเพราะเราไม่ได้ใช้ทั้งวันนะคะ ไม่ได้เอาไปสมบุกสมบัน เพราะฉะนั้นการรักษาที่ดีคือการซักให้น้อยที่สุดนะคะ เอาเลยค่ะ